ไอ้ห่าเร่งอีก
<laughs>
เอาเร่งเครื่อง ได้ยินไหมนะ
โอ้โห
กวนพังนะ
โอ้โหสั่งงานโหดเหลือเกินเสี่ยแบงค์ อ้าวนี่ครับเรือลำเขียวครับ ยักษ์เขียวจอมพลัง
พอไล่น้ำเปล่ามันมากินข้าวกันไล่น้ำเปล่าไล่น้ำเปล่าให้น้ำใส่แล้วยกบูมขึ้น
สื่อสารด้วยวอครับ <laughs>
ลูกปลาไอ้ปั๊มน่าจะพังเพราะว่าไอ้ฟัน กินเลยเดี๋ยวเสียเวลา ยกบูมขึ้นก่อน ควานหลังนะตึงเลยดิ พอไม่ต้องยกหรอกคาไว้นั่นแหละพอ ไม่ต้องยกบูมอ่ะคาปล่อยไว้นั่นแหละ เหยียบคาร์ดเหยียบคาร์ด
เนี่ยครับจุดที่มันโผล่นู่นครับ
หมดแล้ว
ตะแกรงอยู่ตรงนู้น หลุมดูด ปฏิบัติการดูดทรายนะครับบ่อแบงค์ซับทรายทองนะครับ แหมสั่งงานโหดเหลือเกินลูกน้องไม่หนีหมดบ่นี่ฮะเสี่ยแบงค์
ลูกน้องมีแต่อยากกลับมาเราก็ไม่ให้มันกลับ
อ๋อนี่ดุขนาดนี้เนี่ย ลูกน้องแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เวลางานคืองาน
อ๋อ
เวลาพักผ่อนคือเล่นกิน
เอาออกอีกสอง
เวลาพักผ่อนนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไม่ดูอย่างนี้นะ
ไม่ถูกสนุก
ได้ปลาต้มหมอ
ต้นไม้ขึ้นแล้วนะนั่งจนต้นไม้ขึ้นแล้วนะ
นู่นครับนู่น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 หน่วย
มากินข้าว พี่พงษ์
หน่วยหาเสบียงครับ
ปล่อยมันไว้นั่นก่อนมากินข้าวก่อน
<laughs> ไปนั่งตีเบ็ดเอ้านั่งตีเบ็ดกับเรือดูดทรายปลามันกินเบ็ดอยู่บ่ มันไม่ตกใจเรือบ่
มันชินแล้ว บางทีมันก็ไปหากินอยู่แถวหัวดูดมันก็ดูดขึ้นมาผ่านตะแกรง
อ่า
ไอ้พวกปลาช่อนปลาชะโดมันขึ้นมาไอ้เรือดูดมันก็ดันสวนทรายใช่ไหม
อ่า
เสร็จแล้วเกล็ดไม่มีหรอกไม่ต้องขอดเกล็ดเลย
ก็คือพร้อมรับประทานเลย
ใช่ ผ่าทำเอาไอ้นี่ออกเอาสันมันออกก็ทำกินได้เลย ขอดเกล็ดให้พร้อม
ตอนนี้เรือ มันควรมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ตัวเรือ15
15 เมตร
ดูดได้ประมาณ21 เมตร 50
ต่อมีต่อ
ถ้าตั้ง 90นะ ต่อยืดออกไปอีก
ความยาวของตัวทุ่นแล้วก็ ตัวท่อดูด โอ้ ความลึก25 เมตรเลย นะจากระดับน้ำลงไป เป็นแนวดิ่งใช่ไหมนี่เจ๊แบงค์
90 21 เมตร 50ตั้งเนี้ย
อ๋อ21 เมตร
90พอแล้วใครเนี่ย
อันนี้ออกงานกี่วันแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี่ run-in วันนี้เอาจริง
เมื่อวาน
เอาเมื่อวานทดสอบระบบ
คนขโมงเลยเมื่อวาน
วันนี้ของแท้
ไอ้ ลูกปั๊มน่าจะพัง เพราะเครื่องมันเพิ่งฟิตไปไง
ก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าไอ้เรือลำเขียวเนี่ยถูกลากขึ้นมาไว้ตรงนู้นครับแล้วมาทำการต่อความยาวเพิ่มขนาด
เมื่อก่อนนี้ไอ้ลำเขียวเนี่ยลูกลำส้ม เดี๋ยวนี้ลำส้มกลายเป็นลูกลำเขียวไปแล้ว
โอ้ยไอ้ลำเขียวนี่ใหญ่กว่าลำส้มแล้ว
ใช่ ใหญ่ฝ่ายาวฝ่า
ลำส้มนะไปจอดพักอยู่ตรงนู้นแทนนะครับ
ต้องสูบน้ำใส่นาเลยแป๊บเดียวเลย
เป็นลำเขียวดูด
เนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวแหละ
แล้วปลูกเอง
ไม่ต้องเร่งเครื่องด้วยถ้าสูบน้ำอ่ะ
สายเอาท่อนี้ข้ามไป บึ้ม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 
น้ำมันวันละกี่ร้อยลิตรนะเจ๊แบงค์
400 ลิตร
400 ลิตรเป็นอย่างต่ำ หรือไม่เกินนั้น
มันอยู่ที่คนดูดด้วยผมดูดมันก็อยู่ประมาณ250
ถ้ามันขึ้นกับเบาเครื่องซอยจะหน่อยแต่มัน balance ครับมันขึ้นมาบ้างเลย
ไอ้ยอดมันไม่เคยดูดเรือแพดันไงพอเวลามันมาดูดมันตกใจมันก็เร่งใหญ่พอเวลาเบาก็เบาเกินก็หลามมันต้องเร่งให้เสมอ
อ๋อพี่ปกติพี่ยอดจะประจำอยู่ลำส้มใช่ไหม
ใช่เขาเซียนลำส้ม
แต่ว่าตอนนี้ให้ไปขึ้นลำเขียว
ไปแทนลุงเตี้ยลุงเตี้ยไปรักษาตัว
นู่นครับมาแล้วครับพายเรือมาแล้วครับ ได้เวลาพักพอดี สายสวยๆนะครับที่ดีมีบริการนะครับ ตลอด
ทั้งฝนทั้งแรง เวลา
ไม่ว่าฝนตกแดดออกฟ้าร้องฟ้าผ่าก็มาได้
ครับผม
บ่อนี้เส้นทางสะดวกสบายครับเข้าง่ายออกง่าย หลังปั๊มปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ถ้าเจอปั๊มปตท.อยู่ตรงไหนก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวเข้ามาเลยด้านข้าง
อย่าไปเลี้ยวผิดไปเลี้ยวปั๊มไอ้นู่นนะปตท.อะไรนะปตท.ไอ้ตรง
เส้น
ก่อนข้ามสะพานสตึกอะ
อ๋อ
ปตท.ยิ่งเจริญอะ
อันนี้ของเราอยู่นี่เส้น ชุมพลบุรีพุทธไธสง นะครับออกจาก ชุมพลบุรีแค่1 กิโลเท่านั้นเอง
ชลบุรีทางผ่าน ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเรารีบจริงๆใช่ไหม
นี่บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับดู
เรารีบเราจะไปทางนู้น
น้ำเต็มเลยเนี่ย
ทางนู้นเราเก็บไว้กินก่อน ดิน เล่นทางนี้ก่อน
นี่ครับบรรยากาศ
เล่น
ต้นนู้นบอกว่างั้นนะว่า
ไอ้นี่ต้องเอาออกอีกเนี่ย
ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่
ไอ้ที่เป็นถนนนะไม่
ตอนนี้ทีมงานพักกันแล้ว
ได้นะ แบบมันอยู่นี่เลยนะ อยู่เบอร์
ฮะ
เลย
สั้นๆแล้วครับคลิปนี้ครับ ดูเสี่ยแบงค์ดุลูกน้องครับบัญชาการแบบโหดเลย ลูกน้องนี่ก็ไม่รู้ว่ากลัวหรือว่ายังไงไม่รู้
มันชินแล้ว
โดดน้ำตามก็มี โดดเชือกลงไป
โอ้ลูกน้องเสี่ยแบงค์นี่ชินแล้ว
ไม่ดูมาดูว่าโดดเชือกลงไปมันสาวเชือกแซวเอาตาย
<laughs> ว่า
โดดลงเรือเชือกก็ผูกแก้เชือกเดียว
เท่าแก้ให้ดิ
ตัวลงเรือเหมือนตาลง
โอ้ปกติเขาจะใช้เรือเนาะจะไปไหนก็
เยอะ เรือ โดดลงน้ำเลยสามเชือก
โอ้
นู่นเรืออยู่ฝั่งนู้น
<laughs>
ตายตายตาย
ดูแบบนี้ป่ะพี่เยา
ฮะ
ดูแบบเมื่อกี้ไหม
โอ้ยว่าวันขาด
เมื่อวานนี่อย่างห้าง
ดูกว่านี้ใช่ไหม
ดูกันอีก
อ๋อ แบบไม่รอเรือ <laughs> โดดเลย
รอเรือพายเลยล่ะกดลงสามเชือก
<laughs>
หงุดหงิดนะมันดูดไม่ตื้นหมดเลยไง แล้วพอเวลาเรือใหญ่ลงทีเนี้ย น้ำมีบางทีน้ำบางจุดแค่นี้เองมันดูดไว้
โดด
มันเอาแต่หมูหมูไปอะเก็บกระดูกไว้ให้คนหลังกันทีเนี้ยให้มันดูดเองไป
อ่า อ่า
นี่แหละเสียน้ำมันอีกประมาณ 2,000 ลิตรอะถึงจะได้ทราย เฉพาะเรือนะ
อ๋อไปเก็บไอ้ที่เรา
ต้องไล่ลึกก่อนครับ
อืม
ไล่ลึกไปวันนี้หยุดปุ๊บแต่พรุ่งนี้คืนเนี้ยพอตอนที่เราหยุดมันก็ค่อยละลายลงละลายลง
อืม
มัน
แล้ว
เอาให้ลึกไว้ก่อน
ใช่เอาให้ลึกไว้ก่อน
แต่มันจะดูดถ้าลึกถ้ามันลึกแล้วมันจะดูดง่าย
แล้วก็กลับไปดูดใหม่ ใช่
เพราะมันหลวมแล้ว
พอเวลามันวังใหญ่ๆทีเนี้ยสบายเลยกินหมูเลย
อืม
บางคนไม่รู้ก็เปิดหน้าใหม่เปิดหน้าใหม่ดูดตื้นๆ พอขึ้นมาบอกลูกพี่ตายหมดแล้วไอ้เท่าแก่ไม่รู้เรื่องก็ตายหมดพอ เลิกหาที่ใหม่ทำ
อ๋อ
ต้องเทเปล่าดินดูอย่างนี้ ลึกลงไปลงด้านล่าง
อันนั้นก็ลึกเกิน
ดูจน
แสดงว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมัน
แล้วทรายยังไม่กล้ามองเหรอ
ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาเนาะ
ใช่
เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมเอาตรงไหนน่ะมันลึกมันตื้นอ่ะเนาะ
โอ้ยโคตรลึกเลยพวกนี้
เราไม่รู้
ลองเอาแป๊บแย่ดูดิตื้นนิดเดียวเอง
อ่า
บางจุดนั่งน้ำแค่เนี้ย ลงไปขันท่อกันตรงกลางเนี่ย
อ๋อเทคนิคในการดูดทรายนี่ก็ต้องเจาะให้ลึกเลย
ใช่เจาะไล่แล้ว
เขากันละ
อ่า
ก็ทีนี้ก็ค่อยๆตัดหน้าผาไปเนี่ยเหมือนเราปล่อยน้ำลงในเนี้ย
อ่า
ในนี้ลึกใช่ไหมแล้วก็ปล่อยน้ำให้เสมอนี่แล้วก็เอาเรือลงทีนี้ตัดหน้าผามันก็กินเดินหน้าไป
ครับ อ๋อเทคนิคง่ายๆเลย แต่อย่างเราอย่างผมเนี่ย
แต่ ถ้ามันไม่ถล่มฟองมันไม่ขึ้นก็แสดงว่าข้างล่างข้างหน้าเราเนี่ยมีอุปสรรคอุปสรรคคืออะไรต้นไม้ใหญ่
อืม
ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ดูด เป็นเสี้ยวพระจันทร์เล็ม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 เสร็จแล้วเราก็ รอวันดีคืนดีมันก็ถล่มลงตุ้มแล้วก็โดดข้ามมัน
ดูดไปแล้วตาก็สังเกตด้วยใช่ไหม
ใช่ ว่าไอ้ตรงนี้
มันพังลงแรงมาใส่
มันต้อง แย่ ความรู้สึกเราอะ ประสบการณ์กับความรู้สึกมันก็ผสมผสานกันใช่ไหม เหมือนเราเลาะไปเป็นชั้นดินเหนียว
อืม
เราก็ต้องดูหลังตะแกรงไอ้คนหลังตะแกรงก็ต้องบอกว่าเอ้ยดินเหนียวขึ้นนะกดลงอีกหน่อยได้ไหมกดไม่ลงก็ต้องขยับเปลี่ยนที่
อ๋อประสานงานกันระหว่างคนอยู่ตะแกรง
เพราะว่ามันไม่ใช่ไกลมันไม่ใช่ใกล้ไงนี่มันไม่ตก300 เมตรเลย
โอ้ติด
ท่อนี่นะ
250 เมตรมีแน่ แล้วตาคนเรือกับ ตะแกรงมันไกลมันมองไม่เห็นทีนี้
ต้องใช้วอสื่อสาร
ใช่ โอ้กินข้าวกัน ไอ้ยอดมึงใช้แรงงานคนแก่เยอะเกินไปแล้วไอ้เวร
นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ยอด ถามนิดนึง เวลาเสี่ยแบงค์เขาสั่งงานเนี่ยพี่ตกใจไหม เมื่อวานได้ข่าวว่าโดดน้ำหนีเลยบ่
ไม่เหลือแล้ว
<laughs>
นี่ไดสตาร์ท
โอ้ได้ไดสตาร์ทมาด้วย
ทานหมดป่ะโปไดอ่ะ
<laughs>
โป ทานหมดป่ะ
นู่นป๋าสำลี ป๋าสำลีนี่ก็เป็นแผนกชุดช่างเคลื่อนที่ประจำบ่อแล้วครับ
ไม่ได้อันนี้พนักงานอาวุโส
อาวุโสสุดแล้วเนาะ
แผนกตัวเก๊กช่วงล่างในเครื่อง
เป็น แม่งานตลอดไปงานไหนถ้าเราไม่ว่างคือให้แกไปดูแลได้เลย
ป๋าเมื่อวานได้โดดน้ำหนีเหมือน
บอกครับบอก
<laughs> ไม่มีเนาะ
ไม่มีเหตุการณ์
<laughs> เออ ป๋านี่แกแบบ
แกชินแล้วแกไม่ตกใจอะไรแล้ว
แกไม่ตกใจเนาะแต่ถ้าแต่คนใหม่ๆมานี่แบบ ตกอกตกใจใครจะไม่ตกใจล่ะนี่ คนดูอยู่เนี่ยใครไม่ตกใจก็ ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ
จะโดดน้ำด้วยเจ้าเสียกรู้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 หัว มันข้าเสียกทั้งเหี่ยว
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้เมื่อวานเสียเจ้าอยู่ในเหตุการณ์
ยึดนั่งอยู่นี่ละนั่งอยู่นั่ง
เออ
ก่อนหน้าเมื่อวานนี่โคตรฮา
เอาแล้วลูกน้องเต็มเฮียแล้ววัดลูกน้องขึ้นไปบนเฮียมันเลย
โอ้พนักงานบ่อนี่ไปอยู่เรือลำเขียวหมดเลย
ขึ้นเฮียมันเลยวัดเนี่ย
ยกเว้นคนขับแมคโคร2 คน
เออ
จะได้มันเลยหมดเลย
ไอ้โก้กับพี่ต้นน้องอันนั้นลงเรือให้หมด
แตกกระเจิงเลย
ไม่อ่านละมุนนี่ปุ้ยผู้ท่าสีกับท่าท่าสีกับท่าหนาเสียกัน
ผมดูดทรายไปไอ้พนักงานทาสีก็ทาไป
<laughs> เออ
ไอ้พนักงาน
ถึงเชือก
ใส่เชือกฟ้านก็ใส่ไป
ก็คือวันแรกที่หลังจากต่อเสร็จเอาลงไปแล้วก็ไปเทสระบบกัน
ใช่
อ๋อก็เรียกลูกน้องลงไปหมดเลย
ภายในวันนั้นเรือต้องเสร็จสีต้องจบ
อ่า <laughs>
ผู้โดดก็โดดผู้ผูกเชือกกับผูก
โอ้แบบ
ผู้อันท่าสีกับท่าพร้อมกันเรื่องเงินนั่งกันแล้วมุนนี่ปุ้ยอยู่นั่นแหละ
ลูกน้องสติแตกหมดหรือมั้งนี่ถึงว่านี่ <laughs> โอเคครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกหนึ่งอย่าง ถ้าใครฟังแล้วก็จับจุดได้ก็น่าจะรู้
คือเราทำงาน
อืม
ถึงเวลาทำงานเราก็ต้องทำงานเดี๋ยวพอเวลาน้ำท่วมตอนหยุดใช่ไหมอย่างเช่นหยุด2 เดือน2 เดือนผมว่าคนงานค่าแรง 15,000 ก็ต้องจ่ายเขา 15,000 แต่ว่าเราขอร้องว่าเอ้ยตอนที่เราเวลาเราทำงานเนี่ย เราไม่มีเวลาที่จะหยุดสมมติ8 โมงเช้า5
อืม
โมงเย็นนะไอ้พวกทำงานบ่อทรายที่8 โมงเช้า5 โมงเย็นเขาเรียกทำงานเช้าชามเย็นชาม
อ่า
ทำงานบ่อทรายมันจะมีจังหวะหยุดช่วงหน้าฝนน้ำท่วมเดือน2 เดือน3 เดือนได้หยุดแน่ทุกปี
แต่ก็ต้องจ่ายเงินเดือนเหมือนเดิม
ผมจ่ายให้ปกติเลยแต่
อ่า
ร่างกายของเรา
หลังจากนั้นน่ะคือเวลาทำงานขอให้เต็มที่ไง
ครับ นี่แหละข้อดี
มีที่งานที่ไหน หยุดนอนอยู่บ้านก็ได้เงินเดือน
ก็ถึงว่า
แต่ว่ามันเป็นฤดูของมันที่จะต้องหยุดทุกปี
ก็ถึงว่าแหละเนาะ ดุขนาดนี้ ยังไม่หนีอีก เออ สุดดีนี่
น่ะไอโก้อะหนีไปปี
เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
ไอโก้เนี่ยที่ตักทรายขายเนี่ยหนีไปปีนึง พี่มารับผมหน่อย แถมไปเป็นหนี้เขาอีก40,000เอาจ่ายให้ด้วย
ใช้หนี้ให้อีก
ใช่
หายากครับเถ้าแก่แบบนี้ครับ ดุโหด ก็ต้องคนนี้ใจดีก็ต้องคนนี้
โหดมัน โหดมันฮา
<laughs>
โอ้ยว่ามัน
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะมันเมื่อกี้นี่แบบเปิดมาบัญชาการหน้างาน นี่แค่แบบน้ำจิ้มเฉยๆนะแค่สั่งการอยู่ตรงนี้เฉยๆเนี่ย ยังไม่เอาจริงนะเนี่ย ถ้าเอาจริงจะขนาดไหนก็รอดูครับในช่วงหน้าครับสวัสดีครับ